ห้า เดือนสงครามอิสราเอลฮามาส แปด ตัวประกันไทยยังเงียบหาย อดีตแรงงานเผยชีวิต ห้าสิบ วันถูกจับในกาซา ติดตามใน The Exit Highlight ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้สงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ หก ค่ะ ปลายปีที่แล้วมีตัวประกันคนไทยได้รับการช่วยเหลือกลับมาแล้ว ยี่สิบสาม คน ล่าสุดอิสราเอลคาดว่าน่าจะมีตัวประกันเหลืออยู่ในกาซาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คนค่ะ เชื่อว่าในจำนวนนี้ค่ะ เสียชีวิตไปแล้ว สามสิบ คน กระทรวงการต่างประเทศของไทยยืนยันค่ะว่าตัวประกันคนไทยที่ยังเหลืออยู่ในกาซาตอนนี้มี แปด คน ชายที่นอนก้มหน้าอยู่บนรถคือสนธยาอัครศรีชาวจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ภาพนี้ถูกเผยแพร่หลังกลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหลักฐานที่ช่วยยืนยันว่าสนธยาถูกจับเป็นตัวประกันพร้อมกับคนบนรถอีกจำนวนหนึ่ง ห้า ปีก่อนค่ะ สนธยาตัดสินใจไปทำงานภาคเกษตรที่เมืองโอฟาคิม ห่างจากพรมแดนกาซาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เขาส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือนไม่เคยขาดค่ะ ตามประสาคนไกลบ้านก็จะโทรคุยกับแม่ที่หนองบัวลำพูบ่อยๆ ล่าสุดที่ได้คุยกันคือวันที่ หนึ่ง ตุลาคม เขาบอกกับแม่ค่ะว่าน่าจะได้กลับไทยวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สนธยาถูกจับเป็นตัวประกันวันที่ เจ็ด ตุลาคมก่อนที่จะได้กลับบ้านไม่กี่วันค่ะ ถ้าถามว่าตลอด ห้า เดือนมานี้ครอบครัวถอดใจไหม ให้ดูกล่องข้อความของสนธยาค่ะ ที่ยังเต็มไปด้วยการติดต่อจากแม่ของเขา ทั้งส่งข้อความทั้งโทรหา แม่ของสนธยาไม่เคยละความพยายามที่จะติดต่อลูกชายจนถึงทุกวันนี้ แม้ไม่เคยมีสัญญาณตอบรับจากสนธยาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมเลยก็ตาม กลับมาดูภาพนี้อีกครั้งค่ะ มีแรงงานถูกจับรวม หก คน แต่มี สอง คนถูกแยกไปค่ะ คนหนึ่งคือสนธยา อีกคนคือสุทธิศักดิ์รินทลักษณ์คนนี้ค่ะ สุทธิศักดิ์เป็นคนหนองคายค่ะ ทำงานภาคเกษตรที่โอฟาคิมที่เดียวกับสนธยา และเป็นอีกคนที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวจนถึงวันนี้ เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว เงินทุกบาททุกสตางค์ถูกส่งมาเป็นค่าใช้จ่ายที่บ้านค่ะ คำสัญญาว่าจะโอนเงินค่ารักษามาให้แม่ภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม คือคำพูดที่สุทธิศักดิ์บอกกับทางบ้านในการติดต่อกันครั้งสุดท้าย แต่ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำตามสัญญาค่ะ ห้าสิบ วันที่ถูกจับเป็นตัวประกันยังอยู่ในความทรงจำของอนุชาอ่างแก้ว อดีตแรงงานไทยจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ อนุชาไปเป็นแรงงานภาคเกษตรที่เมืองเรอิม ใกล้กับกาซา เป็นเพื่อนสนิทกับสนธยาและสุทธิศักดิ์ เพราะมีนายจ้างคนเดียวกัน ภาพที่กลุ่มฮามาสเผยแพร่ผ่านแอปพลิเคชัน X มีอนุชาอยู่ในนั้นด้วยค่ะ เขาบอกค่ะว่าเป็นวันแรกๆที่ถูกนำตัวเข้าไปในอุโมงค์ อนุชาเป็นหนึ่งในตัวประกันชาวไทยที่ได้รับการปล่อยตัวและกลับถึงไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ พอถามถึงความทรงจำช่วงเวลาที่ถูกจับ เขาบอกว่าตอนนั้นถูกมัดมือไพล่หลัง เข้าไปในอุโมงค์ใต้ดิน ไปอยู่ในห้องใหญ่พอสมควรค่ะ มีคนถือปืนคุมตลอดเวลา แต่ละวันก็นั่งๆนอนๆไม่ได้ทำอะไร กินขนมปังเป็นอาหารวันละสองมื้อเช้าเย็น ระหว่างที่ถูกควบคุมตัวเขาถูกเคลื่อนย้ายสามครั้งค่ะ จนกระทั่งเข้าวันที่ห้าสิบมีคนมาบอกว่าจะได้กลับบ้าน พอวันรุ่งขึ้นก็ถูกปิดตาพาเดินประมาณสามชั่วโมงถึงอียิปต์ ออกจากอุโมงค์ไปพักที่ค่ายทหารอีกสิบชั่วโมง รอจนถึงเที่ยงคืนค่ะ จึงถูกนำตัวไปขึ้นรถของกาชาดสากล และนี่เป็นภาพในวันที่อนุชากับตัวประกันคนอื่นๆได้รับการปล่อยตัวค่ะ ข้อมูลจากอนุชาอาจช่วยให้พอเห็นภาพค่ะว่าสถานที่ที่คาดว่ากลุ่มฮามาสใช้ควบคุมตัวประกันอาจจะเป็นอุโมงค์ใต้ดินค่ะ อุโมงค์ที่ว่านี้อยู่ใต้ดินลึกลงไปหลายสิบเมตรในฉนวนกาซา มีระยะทางรวมกันกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร เชื่อมต่อกันเป็นใยแมงมุมลัดเลาะอยู่ใต้ที่พักอาศัยของประชาชนค่ะ ไม่ได้ถูกใช้เป็นที่ควบคุมตัวประกันเท่านั้นค่ะ แต่อุโมงค์ใต้ดินเป็นทั้งที่หลบซ่อนตัวจากการโจมตีทางอากาศ เป็นฐานบัญชาการ เป็นคลังแสง เป็นเส้นทางลักลอบขนอาวุธและกำลังคน และใช้ซุ่มโจมตีกองทหารอิสราเอล อิสราเอลเลยมองค่ะว่าอุโมงค์ใต้ดินเป็นภัยคุกคาม และพยายามใช้เทคโนโลยีต่างๆมากมาย รวมถึงการลาดตระเวนภาคพื้นดินเพื่อค้นหาและทำลายอุโมงค์ลับเหล่านี้ค่ะ ช่วงสองเดือนมานี้ค่ะ ญาติของตัวประกันได้รับการติดต่อจากกระทรวงการต่างประเทศ สอบถามข้อมูลของใช้ส่วนตัวของตัวประกันค่ะ เช่นขนาดเสื้อผ้า เบอร์รองเท้า และยังเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่ เพื่อเตรียมการกรณีที่ตัวประกันได้รับการปล่อยตัวค่ะ กระทรวงการต่างประเทศยืนยันค่ะว่าได้สื่อสารกับทุกฝ่ายไม่เฉพาะอิสราเอล แต่ยังรวมไปถึงสหรัฐอเมริกา กาตาร์ และอียิปต์ถึงความกังวลของญาติพี่น้องคนไทยค่ะ รวมทั้งยังติดตามการเจรจาหยุดยิง และความคืบหน้าการปล่อยตัวประกันคนไทยทั้ง แปด คนอย่างต่อเนื่องค่ะ กลับมาติดตาม The Exit Highlight ได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ